มานาอย่านอนนัก งานหนักต้องพักผ่อน สุขสำบายดี พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มานาคือเก่าล่ะครับ เนี่ยมาสูบน้ำ น้ำหนองสาเนี่ย น้ำหนองสาเนี่ยไร่กว่าเด้อครับ สูบได้ 2 มื้อแล้ว สูบน้ำออกจากสาไปใส่นาข้าว ใส่ต้นข้าว น้ำลดลงบกเป็นเม็ดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ มาเฮ็ดฝนเทียมพี่น้อง มาเฮ็ดฝนเทียม เนี่ยปั๊มไดโว่ สูบปั๊มไดโว่ขึ้นไปใส่ข้าว ไปใส่ข้าว ฝนตก ฝนเทียม 2 มื้อ 2 คืนแล้วพี่น้อง มื้อแลงนี่ก็คืนที่ 2 แล้ว สูบไปเนี่ยนะครับ ใส่นาข้าว ว่าช่วงนี้มันแล้งครับ บ่มีฝนนะครับ ช่วงนี้ ข้าวก็กำลังแตกกอ เนี่ยครับ ข้าวอายุได้ 2 เดือนแล้ว กำลังแตกกอ ก็อายุ 2 เดือนเนี่ยก็รวมทั้งต้นกล้านะพี่น้อง สูบไป สูบขึ้นโนนครับพี่น้อง สูบน้ำดันโนน สูบมา สูบมา สูบมาพักไว้ให้นี่ล่ะ เนี่ยครับ สูบจากหนองสามา เอามาใส่ไฮ่นาไฮ่นี่ล่ะนะครับ ฝนตก เนี่ย ฝนตกรอบแรกมาฮอดนี้ ยังมีฝนตกรอบสองด้วยครับพี่น้อง เนี่ยนะครับ อยากแล้งดีนัก สูบเอาน้ำหนองสามาใส่ เนี่ย ฝนเทียมสองต่อ แล้งดีหลายก็สูบน้ำสาตั๊ว มาใส่ข้าว ข้าวก็กำลังแตกกอกำลังสิงาม ปีนี้ดำเอาครับ เฮ็ดนาดำ ปีนี้เฮ็ดนาดำ เนี่ยนะครับ ต่อที่สอง ฝนเทียมสองต่อ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ เฮ็ดนาก็ได้นะครับ สูบขึ้นมาใส่ไฮ่นาไฮ่นี่นะครับ นาไฮ่นี่ก็พื้นที่ 2 ไร่ กว่าน้ำสิเต็มไฮ่นา ทั่วไฮ่นาก็ใช้เวลาพอสมควร มื้อแลงคาดว่าสิได้ส่ำใดก็เดี๋ยวส่ำนั้นละ มื้อแลงก็สิถอดแล้วนะครับ นี่แหละนะครับ ปีนี้นาปี เฮ็ดนาดำครับ ปีนี้เฮ็ดนาดำ เฮ็ดนาหว่าน นาโยน แบบใดก็สู้นาดำบ่ได้หรอกพี่น้องนะครับ ผลผลิตนาดำดีที่สุดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ